สวัสดีครับ คุยเฟื่องเรื่องครูผู้ช่วยวันนี้พบกับผมดร.สมนึก นนธิจันทร์เช่นเคยนะครับ คงจะ สมัครกันไปครบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการสอบครูผู้ช่วยของสพฐ.ปีการศึกษาหรือปีงบประมาณ 2564 นะครับซึ่งตอนนี้ จำนวนผู้สมัครทั้งประเทศใน 20 กว่า จังหวัดเนี่ยนะครับสทจ.เนี่ยมีอยู่ประมาณ 170,000 คนนะครับก็เท่ากับรอบที่แล้วนะครับ ในรอบที่แล้ว 170,000 กว่าคนหรือว่าตีว่า 180,000 คนเนี่ย มีคนสอบผ่านได้รับการบรรจุเพียง 8,000 นะครับ บรรจุไปประมาณ 6% ของคนที่มีสิทธิสอบนะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรสำหรับการสอบครูผู้ช่วยสพฐ.ซึ่งการออกข้อสอบนะครับก็จะใช้สถาบันอุดมศึกษาเป็นผู้ดำเนินการทีนี้ในข้อสอบเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้หนีแนวเดิมนะครับไม่ได้หนีแนวเดิมเพียงแต่ว่าการ ทำความเข้าใจการ พลิกแพลง โจทย์พลิกแพลงวิธีคิดอะไรต่างๆของคนสอบเนี่ย ค่อนข้างจะจำกัดนะครับคนที่มีความพร้อมสมบูรณ์ ใน 3-4 พันคนแรกเนี่ยเขามีความพร้อมมาตั้งแต่เตรียมตัวสอบตั้งแต่ก่อนจบการศึกษาแล้วนะครับแล้วก็มีการอ่านหนังสือมีการพัฒนาไปติวไป เรียนรู้ในสิ่งที่มันเป็นจุดบอดหรือจุดอ่อนเช่นภาษาอังกฤษเช่น การคิดวิเคราะห์เนี่ยซึ่งเป็นตัวคะแนนนะครับ การทำคะแนนเนี่ยที่ง่ายที่สุดเนี่ยก็คือการคิดวิเคราะห์นั่นแหละพูดง่ายๆคิดวิเคราะห์เนี่ยทำถูกก็ถูกเลยเป๊ะๆเลยนะครับแล้วก็ไม่ถึงขั้นว่ายากเพียงแต่ว่า เราเองก็จะต้อง เรียกว่า ขัดสนิมแรงๆหน่อยนะครับขัดสนิมแรงๆหน่อยทีนี้ รอบนี้นะครับรอบนี้เนี่ยมีตำแหน่งว่างอยู่ประมาณ 11,000 ในปี 2564 คือสอบปุ๊บได้บรรจุเลยนะครับเท่ากับว่า 10% นะครับของคนที่ สมัครนะครับใน 180,000 เนี่ยเรียกว่า 11,000 นะครับก็เกือบ 10% ทีนี้ในที่เหลือในปีงบประมาณเดียวสักหน่อยเนี่ยนะครับก็จะมีการอนุมัติงบตำแหน่งที่เกษียณเข้ามาเพิ่มเติมแล้วก็กระจายกันไปในกระทรวงทบวงกรมสพฐ.ก็คงจะได้มาอีกสัก 7-8 พันนะครับก็จะเป็นเท่ากับว่า 20,000 ตำแหน่ง 20,000 ตำแหน่งนี้ถ้าขึ้นบัญชี 2 ปี เอาแล้วก็น่าจะประมาณอีกนะครับเกษียณอีกประมาณ หลายหมื่นคน 6-7 หมื่นนะครับเราก็คงจะได้ตำแหน่งใหม่มาอีกสักประมาณหมื่นกว่าตำแหน่งนะครับเพราะฉะนั้นรอบนี้ 30,000 ตำแหน่งนะครับ 30,000 ตำแหน่งก็ประมาณ 15% นะครับของคนที่สอบได้เพราะนั้น ถ้าใครสอบได้หรือสอบผ่านภาคกเนี่ยหรือภาคกภาคขนี่แหละนะครับสอบมีคะแนนเกิน60% ของแต่ละภาคเนี่ย น่าจะได้เป็นครูเลยนะครับน่าจะได้นอกจาก ตัวเองไปสอบอย่างอื่นได้ด้วยแล้วก็อาจจะไม่อยากเป็นครูนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราทำเพื่อท่านในช่วงนี้นะครับดร.สมนึกและทีมงานเนี่ย ทำเพื่อท่านเนี่ยจะมีอยู่4อย่างนะครับอย่างแรกเนี่ยก็คือการเข้าไปสอบ เป็นข้อสอบเสมือนนะครับให้สอบฟรีนะครับในเฟซของเรานะครับ เข้าไปดูในรายละเอียดในท้ายคลิปนี้ก็จะเห็นว่าเรามี การเชิญเข้าไปเรียนรู้ฟรีก็คือไปลองติวสอบดูที่ว่าลองทำข้อสอบดูที่ว่าข้อสอบพื้นฐานของสพฐเนี่ย30ข้อ50ข้อ100ข้อเนี่ย ทำได้กี่คะแนนทำเสร็จเราบอกคะแนนได้เลยนะครับอันที่หนึ่งนี่เป็นให้เข้ามาสัมผัสดูว่าตัวเองมี พื้นฐานอยู่เท่าไหร่ อันที่สองก็เป็นการเรียนรู้โดยการอาจจะสอบ เตรียมเรียกว่าเข้าติวออนไลน์กับกลุ่มปิดของเรานะครับซึ่งตอนนี้ก็ กลุ่มปิดออนไลน์ของเราก็มีคน inbox เข้ามาสักประมาณ 4,000 นะครับแล้วก็ เรียนไปแล้วนะครับเรามีทั้งหมด40บท 40 บทนี้จะแบ่งเป็นภาคกตอนที่1ก็คือคิดวิเคราะห์10บท ภาษาอังกฤษ5บท การเป็นข้าราชการที่ดีนี่5เสร็จแล้วก็จะมีวิชาการศึกษากฎหมาย ความเป็นครูอีกนะครับรวมแล้วอีก15ก็คืออย่างละ5เสร็จแล้วก็จะมีข้อสอบประมวลผลก็คือข้อสอบรวมทุก ใน5วิชานี่แหละหลักๆก็คือไม่มีแค่วิชาเอกนะครับเพราะว่าวิชาเอกถ้า inbox เข้ามากับเราแล้วเป็นสมาชิกในกลุ่มปิดแล้วเนี่ยใกล้จะสอบเราจะส่งข้อสอบวิชาเอกให้เพื่อไปศึกษาแล้วก็ไปฝึกทำนะครับไป test ตัวเองดูว่าอยู่ในระดับไหนของการข้อสอบวิชาเอกก็ เพราะว่าวิชาเอกมันสั่งสมอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับการจำกัด ตัวเองไม่ได้ดูว่าเขาออกยังไงอะไรยังไงมาเนี่ยก็ลองดูก็ได้นะครับว่าลองดูได้แล้วก็ ต้องการชุดที่2ชุดที่3ก็ ค่อยว่ากันใน inbox หรือการพูดคุยกันในกลุ่มปิดอีกต่อไปนะครับซึ่งเราจะส่งให้ทุกท่านอันนี้เป็นส่วนที่2ที่เราจัดให้ส่วนที่3ก็จะเป็นหนังสือ ก็เป็นหนังสืออ่านนะครับเรามีหนังสืออ่านครบชุดนอกจากวิชาเอกเหมือนกันนี่แหละ6ชุด นะครับ6ชุดมูลค่าประมาณ 1,000 กว่าบาทเราก็จำหน่ายอยู่ในราคา990 บาทนะครับหรือว่าตีว่า900ก็พอนะครับเดี๋ยวอาจจะบอกทีมงานว่า ข้อสอบ6ชุดที่เป็นข้อสอบสำหรับอ่านสอบบรรจุครูผู้ช่วยเนี่ย เราจะจำหน่ายเพียง900 บาทนะครับให้กับสมาชิกที่เข้ามาในกลุ่มไลน์นี้หรือกลุ่มเฟซนี้นะครับเป็นหนังสืออันที่4ก็จะเป็นชุดข้อสอบนะครับชุดข้อสอบที่เราทำไว้เป็นข้อสอบเก่งซึ่งจะมีทั้งหมด8ชุด800ข้อเนี่ยนะครับตอนแรกเรามี600ข้อมี6ชุดชุดละ100ข้อแล้วก็ ตอนหลังมาได้เพิ่มเข้ามาอีก200ข้อเพื่อที่จะให้พวกเราได้ฝึกทบทวนทดลองใช้คิดทำตามข้อสอบที่เราออกมาซึ่งคาดว่านะครับเป็นพื้นฐานในการ การสอบแล้วก็อาจจะทำตรงกับข้อสอบเลยก็ได้เพราะว่าเราออกมาใหม่สุด แล้วส่วนที่เราคิดว่าจะทำในต่อไปก่อนสอบประมาณ2สัปดาห์นะครับก็ประมาณ ไปปลายเดือนมิถุนาหรือต้นเดือนกรกฎาเนี่ยเราก็จะมีการไป เรียกว่า ออนไซต์ก็คือไป ติวสักหน่อยนะครับตอนนี้ก็มีติวเล็กๆน้อยๆลับๆอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นกระบวนการของการป้องกันโควิดนะครับแต่ว่าถึงตอนสุดท้ายเนี่ยคนที่อ่านหนังสือของเรามาคนที่ฟังคลิปเราในกลุ่มปิด คนที่ทำข้อสอบมาแล้วต้องคือคิดว่าน่าจะต้องมีของใสแล้วก็ต้องมีเพิ่มเติมก่อนที่จะสอบซึ่งเป็นช่วงสถานการณ์ใกล้สอบเนี่ยเราจะมีข้อสอบ ใหม่ๆสุดเลยนะครับไปฝึกทำกันในห้อง ประชุมซึ่งตอนนี้เราก็คาดว่าจะมีที่ภาคเหนือ1ที่ภาคกลางแถวสุโขทัย1ที่แล้วก็อีสาน ถ้าไม่สกลนครก็สุรินทร์หรือมหาสารคามเนี่ยนะครับอีก1ที่เพราะนั้น ใครที่อยู่ใกล้อยู่ไกลลองเสนอมาดูว่า ภาคเหนือไปที่ไหนนะครับภาคอีสานไปที่ไหนภาคกลางไปที่ไหนเพื่อที่เราจะได้ เตรียมสถานที่ก็คือโรงแรมกับ ที่พักอะไรบางส่วนซึ่งว่าราคาอะไรก็จะได้คุยกัน ในกลุ่มปิดต่อไปนะครับก็คงจะได้พบกันบ้างก่อนที่จะสอบเพื่อความมั่นใจเต็มร้อยของพวกเรานะครับดร.สมนึก นนธิจันทร์กับทีมงานก็หวังว่า คนที่เข้ามาในกลุ่มปิดของเรานะครับที่เรียนรู้ทั้งในระบบติวปิดออนไลน์อ่านหนังสือ ทำข้อสอบ เสมือนเนี่ยน่าจะมีประเด็นที่จะไปเพิ่มเติมกันสอบถามพูดคุยกันได้ส่วนถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็คือเหตุการณ์โควิดไม่ดีเนี่ยเราก็คงจะต้องมีไลฟ์สดกันบ้างนะครับในวันใดวันหนึ่งก็เดี๋ยวจะพูดคุยกันต่อไปสำหรับวันนี้ดร.สมนึก นนธิจันทร์ก็เชิญชวนพวกเรานะครับเข้ามาใน กลุ่มติวกลุ่มปิดกลุ่มเฟซของเราให้ได้เพื่อที่จะ ติดต่อกันและดำเนินงานต่อไปสำหรับวันนี้พูดคุยเพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ